ไป
ซื้อโทรศัพท์เอง
ฮะ
เขารับซื้อโทรศัพท์เก่าเอาไปขายเลยไปแลกเลย
โอ้ มันไปเอาตรงไหนอะโทรศัพท์เขา สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะ นู้นผักบุ้งอยู่ทางนู้น
เอามาเปิดประตูก่อนบอก
ฮะไม่เลยไปเดินไปทางนู้นเลย เออนั่นแหละตีโค้งไงตัวเอง เออ ไป พากูหูไปเก็บผักบุ้ง เพราะว่าเห็นกูหูชอบกินผักบุ้ง ก็เลยบอกว่าผักบุ้งตรงนี้งามงาม สวัสดีค่ะคุณจินดารัตน์นี่ พาคุณงูมาเก็บผักบุ้งให้ จะได้ไปทำกับข้าว มันเป็นผักบุ้งที่สะอาดนะ FC นะ
โอ้ยอดงามจัง
เออนะสมัยแต่ก่อนแอดแอนก็ อยู่บ้านนอกนะสมัยเป็นเด็กก็เก็บผักบุ้งไปขาย เก็บผักบุ้งไปขายนะ FC นะ อันนี้เก็บให้เพื่อนไปกิน นะตัวเองไม่ได้กินนะทุกคนเพราะว่า <laughs> ไม่ชอบ
ไม่ชอบกินบ่
ไม่ชอบกินนะ
โอ้
แต่ชอบเก็บ นี่ สมัยแต่ก่อนก็ส่งให้คนที่ขายส้มตำ
อืม
เขาขายส้มตำ
โอ้ได้เยอะ
เป็นผักบุ้งธรรมชาติไง
ได้เยอะเลยเนาะ อืม
นี่เจ้าลงไปนี่
นะ
นี่
ให้ค่อยลงไปเลยบอก
เออนี่ตรงนี้นี่ โอ้ยงาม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  ว้างาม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  โอ้
อยากได้เก็บเห็ดอะไรนะเห็ดมันปูเนาะ
ฮะ เห็ดมันปูอยู่ตรงไหน
เห็ดดอกกระทอง
อยู่ตรงไหน
บนภูเขา
จะไปว่าอะไรบนภูเขา นึกว่าจะไปตรงไหนโอ้ย เอาออกกัน มันเจอเห็ดแล้วก็มาเจอผักบุ้งมันอีกพี่น้องโอ้ ดูยอด
ไหนดูสิ ยอดงามขนาดเลย
ดู
ผัดอร่อยนะ
ดู FC นี่ได้แล้ว เอาให้คู่หูไปผัด นี่ เห็นไหมต้มเห็ด ผักบุ้ง เดี๋ยวเราไปกินข้าวน้ำกัน
อืม
เอสเอ็นก็ ช่วยซื้อหน่อไม้ชาวบ้านเขาขาย
อ๋อชาวบ้าน
เมื่อวานเนี่ย
อืม
หาอยู่แนวกินนะได้หมดนะพี่น้อง
ใช่
ไป ถ้าเรากินง่ายอยู่ง่ายก็ไม่มีอะไรหรอก
กินทุกอย่างที่เราหาได้โอ้ดอกไม้ของเรากำลังสวยเอง
ดอกไม้กำลังขึ้นสวยเลยนะ
ถ้าเราเจอปลาเราก็จะเอาปลา เจอปูเราก็เอาปู
เออ เออ
ไปป่นกับลวกผัก
เออ
ดอกไม้ก็กำลังงาม
ไป
แต่กอหญ้าก็กำลังงามเหมือนกัน
<laughs> ก็เขามาพร้อมคู่กันมากับสายฝนนี่แหละ
ดอกไม้ดาวเรือง
เออ ไป เราลัดเลาะไป เราลัดเลาะไปเปิดประตู
ลัดเลาะไปนะคะเปิดประตูสวัสดีค่ะ สวัสดี FC
คุณส้มสวัสดีค่ะ
อุ้ยดอกไม้งาม
อะไรนี่ คุณส้มบอกว่าอะไร
ไหน นั่น
เร็ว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  อุ้ย
ถ้าสวยกด1นะคะ ถ้าดาด้าสวยกด1แอนแฟมิลี่สวยกด
ใครสวย 2 ดอกไม้สวยกด 3
2ถ้าดอกไม้สวยกด 3 นะคะ
ไป
โอ้ยดอก ถ้ามันมีสีขาวสีเหลืองมีสีชมพูนะมันจะสวยนี่
ดอกมะลิ
เอาดอกพุดซ้อน
ดอกพุธ ดอกพุธใหญ่
เห็นไหม ออกดอกแล
ดอกพุธให้ญ่ออกดอกแล้วเฮ้ยน่ากินจังเลย
ว จังเลย เอาคุณรักสวัสดีค่ะอุ้ยคุณรัก
อร่อยอร่อยทางที่ขวางหน้าเก็บเลย
ไป มาฉันมาเก็บ
จ้าเอา
ได้เปิดประตูบ่ละบัดนี้
เปิดบอมันยัง มาฮอด1 โมง
บอก งั้นก็มาเก็บผัก
ไป เด็ดตำลึง กูหูเจอตำลึงอีกแล้ว
เดี๋ยวตำลึงแล้วเอาไปออมใส่ไก่
พี่น้องเด้อนี่ เนี่ย ใบเตยใบเตย
เต็มหมดเลย ปกคลุมดอกไม้หมดแล้ว นี่ละหาอยู่หากินตามริมรั้วริมสวนนี่บ่อืดบ่อยากแต่แนวกิน
นี่เห็นไหม FC หากินตามริมตามรั้วนะคะ มากเลยนะดาด้า
อัน ไปหน้าอยามามือเปล่าเพิ่นว่าน่ะ
ไปนาอย่ามามือเปล่า
เห็นหยังก็ดึงมาฮอดเฮือนก็เป็นแนวกิน
คำโบราณใช้ได้นะเนี่ย
ไปให้ไปหน้าอย่ามามือเปล่า
เห็นหยังก็เอามาโลด
หากิ่งไม้งาไม้หาหลูหาฟืน หาแนวอยู่แนวกิน
ดูพี่น้องดู
อุ้ยเจอแมงแคง
โอ้
อันนี้ก็กินได้
กินได้อีกแล้ว
เต็มเลย FC นี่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  โอ้ พอดีเลยตำน้ำพริก ดาด้านี่เห็นอะไรกิน
ฮะ แมงแคง เอาเก็บไปเก็บไป แซ่บแซ่บ
มาทงมาทา
นะคะเพิ่นก็เก็บหากินหาอยู่ตามธรรมชาติของเพิ่นนะ นะคะ
จะมีอะไรบางอย่าง
นี่นะคะเก็บหมด
มันน่าจะมีอะไรบางอย่าง น่าจะมีอะไรบางอย่าง
อ๋อตำลึงกินเยอะมันฟอกเลือดแม่ดาเลือดน้อย เอา โอ้อิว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  โอ้โห สาวปุ๊สาวปุ๊มาแล้วไปเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนได้เยอะแล้วนั่นน่ะ
ตอนนี้ก็มีกิจกรรมโจเอง นี่
โอ้โหเต็มตะกร้าเลยพี่น้องดู
แค่ออกมาเปิดประตูนะคะได้ของกินเพียบเลย
พี่ช่วยกันเปิดไป เร็วๆ ไป อ่ะนี่ก็เป็นประตูที่2นะคะ FC มะลิมะลิ ไปทุกคนไปประตูนี่ก็ มาเราเดินลัดเลาะกับ คู่หูนะคะจ้ะ ไปคุณวริศราสวัสดีจ้าลัดเลาะกัน ไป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 
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เสร็จแล้วนะคะเปิดประตูเสร็จแล้ว
ดู